ไอซ์ ปรีชญาสวยขึ้นจนจำแทบไม่ได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาวที่หน้าเปลี่ยนตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับสำหรับนางเอกสาวอย่างไอซ์ ปรีชญาที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นดูสวยขึ้นมากๆแทบจะจำภาพเก่าตอนเล่นภาพยนตร์เรื่อง เอ ที เอ็ม เออรักเออเร่อไม่ได้เลย ซึ่งล่าสุดสาวไอซ์ได้โพสต์รูปตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งมีใบหน้าที่สวยเป๊ะมากๆ จมูกตาดูสวยเด่น บวกกับการแต่งหน้าที่ทำให้เจ้าตัวทวีความสวยขึ้นไปอีก เรียกว่ามองผ่านๆ จำแทบไม่ได้ว่านี่คือไอซ์ ปรีชญา